นั่งเตรียมที่จะเอา
ไม่แล้วจะส่งสัญญาณยังไง
ผมตะโกนเป็นม้าเลย
โอเคจะมาแล้วมันจะมาแล้วเข้าห้องน้ำ
What's your name?
Stop police police ฮะ Stop What Stop What are police
Police
แจ้งมือ
กระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
你是说强奸？
啊？ No no。
他是按照这个
听一听
人提供的资料，他才出这个逮捕令。
บอกว่าตอนนี้เราต้องจับกุมเขาตามหมายจับ
No。
现在是按照这个逮捕令来抓你的。
没有没有
จะติดต่อใครบ้างไหม
你
มันเป็นสิทธิ์เขา
你可以联系你家属啊。
ผมเป็นผู้การสืบนครบาล จะถามเขาผ่านล่าม ภาพที่เจอในมือถือเราเนี่ย
这是你手机里面的。
哦，是的。
ใครถ่าย ถามใครถ่ายภาพ
谁拍的？เขาถ่ายเอง
ถ่ายเอง
ครับ
ถ่ายที่ไหน
เขาบอกเขารู้จักกัน
ถ่ายที่ไหน
我忘记了，一个商场里。
เขาบอกอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า
ครับ
ที่ไหน
这是中国的，我认识，我们聊了几。
นี่อยู่ที่เมืองจีน
ที่เมืองจีนตกลงเขามีอาชีพเป็นช่างถ่ายภาพด้วย
你是不是专业的拍照的？
No no no.
จะบอกเขาว่างั้นก็รับโทษตามกฎหมายไปอย่าคิดว่าตำรวจไทยโง่
ครับ泰国的警察没有那么笨。
Are you understand? นั่งเก้าอี้ก่อนโอเค